สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนค่ะพ่อเคนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนพ่อเคนเพิ่นสิฝัน เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสิ่งที่ แปลกประหลาดเพิ่นว่าค่ะ ก็คือเห็นดวงไฟเป็นสีเขียวเพิ่นว่าแตกแสงออกเพิ่นว่าแตกออกแล้วยังเป็นดวงไฟสีเขียวอยู่เพิ่นว่า แตกอยู่ทงหน้าเพิ่นเพิ่นว่าสองหม่องเพิ่นว่าค่ะสองจุดเพิ่นว่า หลังจากแตกแล้วก็เงียบไปเลยเพิ่นว่าค่ะแล้วตกกลางคืนมาพอเคนเพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะ และเด็กน้อยนั่นสิมาหยังในความฝันของพ่อเคนเนาะค่ะ กลับไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อเคนพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
บสวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ พ่อเคนครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นฝันแม่นครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคุณพ่อ
อืม
คือเฮียนแต่ครับ
อืม
อุ้ยขนคิงลูกหยาบหยาบเลย เอฟ ซี
อืม
เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับเรื่องเล่าวมันเป็นแนวไรเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับ
เออ ก็ คือว่าหนาบ่เพิ่นก็ฝันนี่ล่ะคันเพิ่น เพิ่นให้มันก็ก็ได้เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้เนาะ
ครับ
แนวก็อาศัย เพิ่นที่หูแก้วตาทิพย์นะ
ครับ
อัน ลางเที่ยมันก็ให้เป็นปัญหามาลางเที่ยมันก็ให้อัน ให้เฮามาแปลเอาน่ะนะ
ครับ
เออบ่ให้เป็นตนเป็นโตมาได
ครับ
เออ
เป็นเจ้าที่อยู่ตรงหน้านี่เนาะครับเนาะ
เออ
ครับผมคุณพ่อยังเยี่ยมออกมานี่จักหน่อยนะ
อยู่นี่ล่ะ อาอยู่
เออให้เพิ่นเห็นเออนี่นี่ล่ะ
เออ เชิญเพิ่นมาอยู่นี้เออ
ครับ
บ้านก็อาศัยไฟเพิงเพิ่น
ครับ
อืม แล้วแต่เพิ่นสิปรากฏให้จังไดฝันจังได
บาดนี้เพิ่นมาปรากฏแนวใดครับวันที่สองนี่ครับ
เมื่อคืนนี่กำลังกินข้าวอยู่
ครับ
กำลังกินข้าวอยู่กับลูกสาวอยู่เถียงหลังนั่น
ครับ
ว่าในยายเพิ่นก็มันฮ้อนแห้งเพิ่นเอาสาดไปปุยพุ่นเพิ่นเมา
ครับ ครับ
เออเมาเพิ่นก็บอกมาลงมาเสงไปของเพิ่นนั่นละ
ครับ
เออ เอาไปมันแตกตุ้มขึ้นโดดเลย
อีหยังครับแตก
แล้วมันแตกแบบเลยเออละหงมัดถีบเลยเป็นสีเขียว
โอ้แตกแสงแตกแสง
เออ ออกแสงแตกตุ่ม
อันนี้เห็นหรือฝันครับ
เห็นเห็นกับหูกับตาบ่ได้นอนนี่หยังเลยเดี๋ยวนี้
เห็นเลย
เออ
ครับ
เราก็ลุกมาลงโกงเชงกันคือกันถามเรา
อืมแสงแตกอยู่กลางไหนา
เออไผได้ยิงกูไผได้ยิงกูแล้ววะ
ครับ
อ่า อ่าคนเมาตัวเมาก็มาด้วยคุ้ยขวางลุกขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นกับหูกับตาเลยเนี่ย
อืม
อ่า
แสงใหญ่เลยบ่ครับนี่
มันก็บ่ใหญ่แต่ว่าสิลังพร้อมลังพัวเอาโลด้
โอ ครับครับ
พัวคือไฟช็อตกันนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
มันบ่มีไฟช็อตไส
ครับ
อืมบังเอิญเรานอนอยู่พุ่นก็ก็ซอดอยู่พุ่น
ครับ
พออยู่นี่ก็มันก็แตกอยู่นี่มันย่างกินข้าวกับลูก
ครับ ครับผม ครับ
เออ เพิ่นจนบ่กล้านอนแล้ว เพิ่นก็ขึ้นเมื่อนอนเฮียนไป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 ขึ้นเมื่อ
ครับ
บ่ได้หรอกอืมคนยิงกูเพิ่นว่า
ครับ
เออเขาก็นอนที่นี้อืมมันบ่มีไผมาใกล้เพราะว่าเรียนแจ้งคือจังเว้นนี่
ครับ
อืมไผสิมาใกล้มาทัด
ครับ
เฮาก็บ่ได้อิจฉาผู้ใดเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ ก็ได้นอนนี่ผู้เดียว
เป็น ครับ เป็นแสงหยังล่ะคุณพ่อ
แสงแสงมันเดี๋ยวออกสีเขียว
สีเขียวเป็นอาจจะเป็น
สีเขียว
ตกลงมาจากฟ้าบ่ครับสีเขียว
เฮ้อแตกอยู่กับอันมองนอนเพิ่นเลยอ่ะ
โอ้แตกอยู่กับที่ตรงหน้าที่ดินเลย
เออ เออ นี่หันก็แตกอยู่กับอันหันหันนั่น
ครับ
มองปูนั่น
โอ้แตกหลายหลายหม่องที่นี่ครับ
สองมอง
สองหม่อง
เออ
โอ้ครับครับ
แตกพัวอยู่นี่ก็ไปแตกพัวอยู่พุ่นบัดนี้
ครับ
สองหมอง แล้วก็ลุกโค้งเชงนะว่า ไผยิงกูไผยิงกูเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เอาครับ เอฟ ซี เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
เป็นตาเงือดเนาะ เงือดอยู่เมื่อคืนนี่ สังหรณ์หลายเติบอยู่
ครับ
อืม
เจ้าที่เพิ่นแห้งเนาะครับ
นี่ล่ะ แห้งเติบอยู่ เพราะว่าเราเมาเหล้าเราบอกไปตัวตีบตัวแดน
ครับมาตีตัวเลขล่ะครับคุณพ่อ
บอก ฮะ
มีเลขบ่เห็นเลขบ่
บ่บ่
บ่เห็นเลข
บ่
อืมบ่เห็นเลข
ก็บ่เห็นอิหยังเห็นเห็นแต่แสงนี่มันแตก
เห็นแต่แสงแตกสองหน่วย
เออ
ครับ
วานก็เลย ส่งเพิ่นขึ้นเมื่อวานนี่
ครับ
เพิ่นเมาเมาย่านย่านเพิ่นเมื่อบ่ฮอดเฮียนก็นำขึ้นไป
เอาใจเย็นๆนะครับ เอฟซี
นำขึ้นไปเพิ่นฮอดเฮียนแล้ว อัดประตูไว้แล้วก็พอก็ลงมาผู้เดียว
ครับ
เออก็มานอนอยู่นี้
มานอนอยู่กระต๊อบนี่อีก
เออ เออนอนอยู่จังแจ้งจังป้างนั่นแหละ
ครับ
นอนนอนอยู่ผู้เดียว
ครับ
ก็ก็บ่มีหยังมาใกล้เลยล่ะ
กับบ่มีหยังมาใกล้
บ่บ่
ได้เลขมาแต่ไสครับผมยินข่าวว่ามาได้เลข
ให้
เลขกันไหม
เด็กบ่
ครับครับผม
ก็ก็ฝันนี่ล่ะเพิ่นเข้ามาหานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาหาอีกครับครับครับ
เออ อืม ฝัน เมื่อคืนนี่มันแนว คน จิตใจยังบ่เที่ยงมาไหนนะ
ครับผมครับ
เออ
อืม
บุญไหว้แน่ครอบครัวแน่ก็ปานนั้น
ครับ
ฝันว่าจังซี่บาดนี้ฝันเห็นเด็กน้อย เอ่อมาหาผู้หนึ่ง
ครับ
มาหาผู้หนึ่ง บาดนี้เพิ่นก็มานั่งอยู่อันเฮียนหลังนั้นน่ะ
ครับ
เออพอนอนหลังนี้
ครับ
มานั่ง มานั่งก็ก็บ่ได้ว่าอีหยังก็ว่า เออมาหยังว่ามาถามเพิ่นน่ะ เออ โอ้มาซื่อๆมาเด่นซื่อๆเพิ่นว่า
ครับ
มาจากคน มาผู้หนึ่ง เออ ผู้ที่สองว่ามีบ่ มีอยู่
ครับ
เออมานำกันผู้ที่สองบาทนี่มันไปไสคือบ่มานำกันก็ได้ว่า
ครับผม
โอ้ ลงน้ำอาบน้ำมันร้อนเพิ่นว่า
ครับ
อืม บาดคือบ่น้ำเอากันบ่ตกน้ำนะบ่ก็ได้ว่า
ครับ
ความฝันน่ะคือบ่น้ำเอิ้นเอากันมาว่า
ครับผม
ว่าบ่น้ำหรอกเพิ่นว่ามันเสียล่ะเพิ่นว่า
ครับ
มันเสียแล้วห้อยมานำกันจังไดมันเสียก็สินำหากันตัวก็ได้ว่า
ครับผมแม่นแม่นครับ
ว่าให้มันอืมเสียละศูนย์แล้วเพิ่นว่าบาด
ศูนย์แล้ว
เออศูนย์ไปแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
มันเว้าจังซี่ได้
ครับ
อืมมาผู้มันที่แรกมันบ้านมาผู้เดียวถามไปถามมาว่ามานํกันสองคน
ครับ
แต่ว่ามันลงอาบน้ำ
ครับ
คือบ่นำเอากันมาว่า
ครับ
บ่นำหรอกมันว่ามันคือจังมันบ่ฮักกันน่ะนะ
ครับผม
เออว่านี่เอาไว้มาเอาไปนำมากันตัวแต่มันตกน้ำตายน้ำว่า
ครับ
บ่มันสวนเลยล่ะมันว่า
มันศูนย์แล้ว
มันสูญแล้วมันว่า
ครับ
มันว่าองซี่
ครับ
เล็กน้อยจังว่า
สิเป็นเลขตัวไหนล่ะครับคุณพ่อบัดนี้
จังว่าที่ล่ะมันก็สิเลขก็เลขต่ำๆแล้วคันแนวนี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองไว้หมู่
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับครับผมเด็กน้อยสองคนเนาะครับเนาะ
เออ เออ
ครับ
มันให้พ่อล่างๆเลย
เด็กน้อยสองคน
คือว่าว่าท่านมั่นใจอิหยังดอกเพราะว่าจิตใจกับมันเที่ยงปานใดนะมันวุ่นวายนะมันครอบครัวอยู่
อืมครับครับ โอ้ครอบครัวบ่ค่อยอันอันนั้นเนาะครับเนาะเอาบ่เป็นหยังครับคันถ้ามันฝันแนวนี่ก็เด็กน้อยนี่ก็สิเป็นน้ำหนึ่ง
เออเออ เออ เออ เออ
หรือว่าสองหนึ่งก็ได้สองคนครับ
เออ
หรือว่าหนึ่งสองศูนย์คันถ้ามักสามตัว
นั่นล่ะ เออเฮาแปลเอาจังซี่ล่ะ
ครับ ครับเฮาก็ตัดเลนศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เออ
สามตัวกับหนึ่งสองศูนย์
เออ
เนาะครับเนาะคุณพ่อ
เออเออ
ครับแต่เจ้าที่เพิ่นบ่ทันได้มาบอกครับ
เนี่ย
เอฟ ซี ขอโทษขออภัยเพิ่นมากินน้ำแดงจนเบิดติบ่ครับ
เออ เบิดตัวอยากอยู่บ้านว่า
ครับอันนี้มันบ่แม่นแดดเด้อครับเอฟซี
มันบ่แม่นมันเบิดย้อนแดดเด้
ครับนี่มันเบิดย้อน
เงือดอยู่ยังว่า
เพราะว่าเพิ่นเฝ้าอยู่นี่ตลอดบ่ครับ
อันตัวนี้ตัวนี้ก็อันหลอดก็ยังซุบข้าคือเก่าอยู่
แม่นแม่นแม่นโอ้ยสั่งอัศจรรย์นี่ล่ะครับท่านผู้ชมแนวทางครับ
ฮะ
เอฟ ซี คันถามักหนึ่งสองศูนย์ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับพ่อเคนเนาะครับเนาะ
อ่า เออลองลองเบิ่ง
ครับทีมงานไผสิถามหยังอีกสาวเหน่งทองมีสามดาวเบาทองพูนครับผม
เออ
บ่มีหยังครับ
บ่มีแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อเคนครับขอบคุณครับสวัสดีคร
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะพ่อเคนค่ะ
ับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะพ่อเคนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยมาผู้หนึ่งเพิ่นว่ามาเล่นน้ำเนาะค่ะเล่นน้ำให้เพิ่นเห็นนี่ละเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าพ่อเคนเพิ่นถามว่าคือได้มาผู้เดียว เพิ่นก็บอกว่าสิมาอีกอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะมาสองคนเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าบ่มาแล้วศูนย์แล้ว เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เว้าแนวนี้เนาะ แล้วพ่อเคนเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์เป็นเลขสามโตวค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะหนึ่งสองศูนย์เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งเพิ่นว่าเด็กน้อยนี่ว่ามาสองคนก็เป็นสองเพิ่นว่าคำว่าศูนย์แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาใส่เนาะค่ะ ให้เป็นหนึ่งสองศูนย์เพิ่นว่าจับใส่ค่ะ ส่วนสองโตเนาะค่ะตัดเลนหนึ่งสองหนึ่งสองเด็กน้อยเป็นหนึ่งมาสองคนเพิ่นว่าในความฝันเด็กน้อยว่ามาสองคนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งสองค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สองนี่ก็ตีจากฝันคือกันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า ศูนย์นี่เด็กน้อยให้มาแล้วเป็นศูนย์เด็กน้อยเว้าขึ้นมาว่าศูนย์มันก็จับศูนย์ใส่เนาะค่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่งจับใส่เป็นศูนย์หนึ่งเนาะค่ะส่วนศูนย์สองนี่ก็คือศูนย์เด็กน้อยให้มาแล้วเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้นั้นบอกว่ามาสองคนเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยจับสองใส่เป็นศูนย์สองค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขุสุขคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงๆหมานๆปังๆ ถูกลอตเตอรี่เบิดสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ